พามาดูบอนสีนะคะ คุณผู้ชมคะ สงสารมันมากเลยที่พัทยาร้อนจัดมากนะ ใบเขาไหม้หมดเลยค่ะนี่ ดู เสียดายจังเลยอ่ะ ดูแต่ละใบไหม้หมดเลยดู อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะนพเก้าได้ปิดสแลมไว้นะคะ
ข้างบนน่ะไม่
เปิดให้แดดส่องเขาทีเนี้ยมันร้อนลืมไปว่าอากาศ 2-3 วันนี้อากาศมันร้อนมากเลยนะ ใบเขาก็เลยไหม้หมดเลยเฉาหมดเลยค่ะดู ดูดิ เฉาหมดเลยไหม้หมดเลยดูดิ โอ้ เสียดายมากเลยดู โอ้โห ดู โอ้โห ลืมไปว่าแดดมันแรงมากนะคะ แล้วก็ที่พัทยามันร้อนมากเลยดู ยิ่งใบนี้ดูดิ น่าสงสารเขา โอ้ เดี๋ยวจะต้องหาแสแลมมากั้นให้เขาใหม่ละดู โอ้ อันนี้น่าเสียดายทั้งหมดเลยนะคะนี่ดูดิ เสียหายเลยเสียดายมากเลยดู อันนี้ก็จะเป็นเจ้าสาวนะคะนี่ ไอ้เจ้าหญิง อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงนะคะนี่ ดู โอ้โห เดี๋ยวจะต้องทำให้เขาใหม่แล้วค่ะคุณผู้ชม ดูดิ เสียดายเนาะ ดูแต่ละใบ ข้างในนู้นก็เป็นนะคะ นู้นข้างในนู้นนะดูดิ เป็นเยอะเลย โอ้โห เดี๋ยวจะต้องเอาออกมาตัดแล้วก็ เปลี่ยนไอ้นี่ให้เขาใหม่แล้วค่ะคุณผู้ชมดู อันนี้ก็เหลือใบเดียวเองจากงามๆ ดูดิ เสียดายมากเลยจากงามๆไหม้หมดเลยค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นทองนพเก้านะที่ก่อนนี้เคยถ่ายลง YouTube ให้ดูเนาะ แต่ละอันดูดิ อันนี้น่าจะไหม้มาหลายวันแล้วเนาะนี่ โอ้ เหลือแต่ยอดเขายอดเดียว เดี๋ยวจะต้องตัดแล้วก็เอาเขาไปใส่ไว้อีกที่หนึ่งนะคะนี่ เสียดายจังเลยเนี่ย อันนี้ดูดิ อันนี้บอนสวยขั้นเทพสภาพเป็นแบบนี้เลย โอ้ย สงสารจริง ดูอันนี้ก็จะเริ่มไหม้แล้ว เป็นเยอะเลยค่ะนี่ โอ้ อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านด่างนะคะ โอ้ อันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ อันนี้ก็จะเป็น เจ้าจักรพรรดินะคะเนี่ยดูดิใบเหลืองหมดเลยดู มันร้อนค่ะ แล้วก็น้ำเนี่ยร้อนมากเลยนะเนี่ย เหมือนน้ำชงกาแฟเลยนะคะนี่ ไอ้แหนนี่ที่เขาเป็นแบบนี้เพราะน้ำเขาร้อนเดี๋ยวก็จะเติมน้ำให้เขาหน่อยนึงเนาะ ดู โอ้ เสียดายจริง เดี๋ยวดูแลเขาใหม่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้วันนั้นที่ให้ดูยังสวยอยู่เลยนะ วันนั้นที่ให้ดูยังสวย แต่วันนี้เป็นสภาพเป็นแบบนี้แล้วเพราะเขาร้อนเกินไปค่ะ อันนี้สอพิญญานะเสียหายหมดเลยดูดิสงสัยจะต้องตัดใบเขาทิ้งแล้วก็ดูแลเขาใหม่นะคะ นี่ดู โอ้ เสียดายจริง โอ้ยยิ่งอันนี้ดูดิ ยิ่งอันนี้โอ้โห เสียดายจังเลย อันนี้เขาชื่อว่าทิพวารีนะคะคุณผู้ชมดูดิ มันร้อนเกินไปนะคะ อากาศร้อนเกินไป นี่เอาก็เอายากนะเพราะมันอยู่ข้างใน ดู นี่ โอ้ จะเอายังไงล่ะทีเนี้ย อันนี้รู้สึกจะเป็นสาว สันกำแพงนะคะต้นนี้ดูดินานแล้วนะไม่ได้เจอเขาเนี่ยเอาเขาไปอยู่ข้างในซะโดนแดด ส่องเยอะเกินไปสีซีดหมดเลย อันนี้เขามีลูกเขาแล้วนะเนี่ยสาวสันกำแพงไม่ได้แยกเขาค่ะคุณผู้ชม อ๋ออันนี้เป็นเจ้าวัง ดูแต่เจ้าวังต้นนี้ไม่เป็นไรเขายังแข็งแรงอยู่ดูดิ ไม่เป็นไรเลยต้นนี้ อันนี้เขาชื่อว่าสีบุรีรัมย์นะคะนี่ ดูดิเหลือสองใบ ดูใบนี้หักโอ้ยหักแล้วค่ะคุณผู้ชมคะดู หนูดึงเขาผิดอะ หักเฉยเลยดู เสียดายเนาะ โอ้หักเฉยเลยเสียดายจังเลยอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาลองชำดูค่ะคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าสีบุรีรัมย์นะคะนี่ อ๋อใช่จริงๆค่ะต้นนี้ เขาชื่อว่าปราดเมืองขอนนะคะนี่ อันนี้เป็นเอาไว้ตั้งแม่นะคะนี่สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย เขาเรียกว่าปราดเมืองขอนเขามีลูกแล้วนะเนี่ยมีลูกหลายต้นมากเลยดู เดี๋ยวก็จะดูแลเขาใหม่นะคะดูแลเขาใหม่ใส่ปุ๋ยให้อันนี้ก็สวยอันนี้เขาเรียกว่าดาวเหนือนะคะ นี่ดาวเหนือก็เดี๋ยวก็จะทำให้เขาใหม่นะคะตัดใบที่ว่าโดนแดดเผาออกแล้วใส่ปุ๋ยใส่ดินให้เขาใหม่นะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชม ค่ะหลังจากที่เราตัดใบที่ว่าเขาไหม้ออกแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยของเขานะคะใส่ปุ๋ยให้เขาแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ดินกบไปนะคะนี่ จะใส่ทุกกระถางเลยนะคะ นี่ให้เขากลับมาสวยอันนี้หนูนึกชื่อเขาออกแล้วอันนี้เขาชื่อว่าพญาราชพฤกษ์นะคะนี่
อันนี้เดิมเนาะ
สีสันของเขา สวยมากนี่เขาเรียกว่าพญาราชพฤกษ์ แล้วก็ใบใหญ่มากดู ใบใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากสวยมากดู นี่หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ดินให้เขาหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมทุกกระถางแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วก็สวยงามเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชมดู แต่ละอัน อันนี้ก็จะเป็นดาวเหนือ อันนี้ก็จะเป็นราชพฤกษ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนายจันหนวดเขี้ยวนะ นี่ก็จะเป็น อะไรนะศิลาหุ้มทองนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นสาวสันกำแพง อันนี้ก็จะเป็นเทพเทวาสวยๆเลยนะพอแต่งใบให้เขาใส่ปุ๋ยให้เขาเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกของ เจ้าวังนะคะ นี่ ใบใหญ่มากดูดิ ลูกของเจ้าวัง บอนใบเปรอะนะคะนี่ แต่อันนี้ก็คงจะใช้เวลานานอยู่ค่ะ อันนี้เขาเป็นสอพิญญานะคะนี่ ใช้เวลานานอยู่กว่าเขาจะฟื้นตัวเพราะแดดมันแรงนะ ขนาดนี่แทงยอดออกมาใหม่ยังสีเขายังเป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราเอากลับเข้าตู้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะคะ
ก็หลังจากที่พามาดูบอนสีแล้วนะคะ ตัดใบใส่ปุ๋ย เพิ่มดินให้เขานิดนึงแล้วนะคะ ก็เอากลับเข้าตู้เหมือนเดิมแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเบิ้งมือ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าจ้า